สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกัน อีกหนึ่งคลิปนะครับผมนะวันนี้ผมมี อ่า มีพระมาใหม่นะครับมาแกะกล่องนะครับ ได้มา ของมาถึงวันนี้นะครับผมนะ ก็เลยมา แกะกล่องดูนะครับว่าผมได้รุ่นไหนนะครับ มาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ รุ่นนี้นะครับผมนะ สวยนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่สวยนะครับ เหรียญหลวงพ่อพัดนะครับนะ มาดูกันนะครับ ได้มาสดๆร้อนๆเลยวันนี้นะครับ สี่ลุ้นนะครับ สี่เหรียญนะครับผม ใครเข้ามาดูนะครับช่อง Big Survey ครับก็ช่วยกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะ กดติดตามนะครับ ช่องนี้นะครับผม ก็ได้มา สองรุ่นนะครับ สองรุ่นสี่ สี่เหรียญนะครับ ก็จะได้เหรียญที่สร้างมาแล้วนะครับปีหกสี่นะครับ แล้วก็อันนี้ ปีหกสี่นะครับผมนะปีหกสี่นะ มาดูรุ่นนี้ก่อนนะครับ นะพยัคฆ์คู่บารมีนะครับผมหลวงพ่อพัดนะครับ รุ่นนี้ก็อายุร้อยปีนะครับ ก็เป็นเสมานะครับแบบเต็มองค์นะเออแบบอ่า พิมพ์พุทธซ้อนนะครับผมนะเป็นเนื้อปากก้าลงยาจีวรนะครับสวยมากนะครับเหรียญนี้ นะที่บูชามานะครับ เหรียญนี้ก็ นะเป็นมีกระแสนิยมนะครับผมนะเป็นกระแสเลยนะฮะ นะคน ติดตามนะครับผมเช่าหากันเยอะนะครับรุ่นนี้นะเป็น พยัคฆ์ด้านหลังเป็นพยัคฆ์คู่นะครับผม นะทองแดงลมทองแดงซาตินนะครับ นะพยัคฆ์คู่บารมีปุญญกาโมนะครับ นะเดี๋ยวมาดูเหรียญนะเหรียญนี่ก็เป็น งานซาตินก็จะชัดเจนอยู่แล้วนะครับ รหัสโค้ดเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งแปดนะครับ เป็นด้านหลังเป็นพยัคฆ์คู่นะครับผมเสือคู่นะ สวยนะครับ พยัคฆ์คู่บารมีนะครับปุญญกโมนะ คล้ายๆยันที่เขานิยมอ่าสักกันบนบนหลังนะครับ สักกันบนหลังนะเป็นเสือคู่แบบนี้นะ นะครับแล้วก็ตรงนี้เขียนว่าบุญหลวงพ่อพัดปุญญกโม วัดห้วยด้วนนะครับจังหวัด อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม นะจัดสร้างปีหกสี่นะ เหรียญสวยนะครับ เหรียญสวยงามนะ นะครับ มียันอยู่ตรงกลางนะครับระหว่างพยัคฆ์สองตัวนะครับ เหรียญก็ ไม่ได้หนามากนะเหรียญกำลังสวยนะ ขอบเหรียญนะครับผม นะ ด้านหน้านะครับเป็น เป็นแบบเต็มองค์นะครับผมนะ จะมีแบบเต็มองค์แล้วก็ แบบครึ่งองค์นะครับรุ่นนี้นะ แล้วแต่ใครจะได้นะครับแล้วก็หรือว่าอ่าเป็นแบบพุทธซ้อนนะครับผม นะ อันนี้ผมได้มานี่ก็เป็นแบบเต็มองค์นะครับ เหรียญสวยนะครับ เหรียญสวยงามมากนะครับผมรุ่นนี้นะ มาดูอีกหนึ่งอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะนี่ครับทองแดงซาตินลงยาจีวรเหมือนกันครับแต่ว่าเป็น อ่าแบบ เสมานะอ่าไปอ่า พิมพ์พุทธซ้อนนะครับ สวยนะครับผมรุ่นนี้นะ พยัคฆ์คู่บารมีนะครับผม หน้าใบหน้าหลวงพ่อนี่ ชัดเจนนะฮะ นะหลวงพ่อพัดนะครับด้านหลังเป็นหลวงพ่อเดิมนะ เหรียญนี่คมนะครับสวยกระกนก ด้านข้างนี่ อันคมนะครับผม นะ ตรงนี้เป็นพยัคฆ์นะ พยัคฆ์นี่สวยนะดูดูดูดันมากนะฮะ เหรียญ นะครับ สวยนะครับผมรุ่นนี้นะ นะครับ รหัสโค้ดก็สามหลักเหมือนกันนะฮะสามสามสี่ศูนย์นะครับผม รหัสโค้ดสามสี่ศูนย์นะ ตอบว่าทองแดงนะครับผมดอเด็กตรงนี้นะ ถ้าเป็นเนื้ออื่นก็ตอกอย่างอื่นนะครับ เหรียญสวยนะครับรุ่นนี้นะ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักนะครับผมราชาพยัคฆ์นะ หลวงพ่อพัดนะครับ ก็มาเพิ่มนะครับผมนะจากที่ เคยบูชาเช่าบูชามาแล้วนี่รายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะ น่าจะเป็นเนื้อทอง ทองฝาบาทนะ ลงยานะครับผม ลงยานะครับนี่ครับ นะ ทองฝาบาท ลงยาจีวรนะครับลงยาพื้นแดงนะครับผมคุยพื้นนะแล้วก็ ขอบเป็น อ่าลงยาขอบน้ำเงินนะครับผม นะเหรียญนี้ ได้ปิดบูชาเช่าบูชามาอีกหนึ่ง หนึ่งเหรียญนะครับ สวยนะราชาพยัคฆ์นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้เป็น อ่า อันนี้เป็นอัปปาก้านะครับผมลงยาลายเสือนะอัปปาก้าลงยาลายเสือ ลายเสือเหลืองนะครับสวยนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังนะครับเนี่ยครับ เนี่ยตอกตอกหัวเสือติดตรงนี้นะ นี่รายการที่สี่นะครับผม รายการต้นๆเลยนะฮะรายการหลักๆเลยนะครับ รหัสโค้ดอ่า รหัสโค้ดนี่หนักอ่าเยอะอยู่นะครับเพราะว่าสร้าง รุ่นนี้ค่อนข้างสร้างสร้างเยอะนะครับผม นะครับ รหัสโค้ดเหรียญนี้ก็ หกหลักอ่าห้าหลักนะครับ หนึ่งหกสองสามสี่นะครับ นะ เราเลขเรียงครับเก็บเก็บเรียงนะครับด้านหลังนะ หนึ่งหกหนึ่งหกสองสามสี่นะ สามสามตัวหลังนี้เรียงกันเลยนะฮะ เลขโค้ดนะครับผม นะ ตัวหนังสือก็จะประมาณแบบนี้นะฮะ นัดเอ่อ วัดทานทหารนะครับวัดห้วยด้วนนะครับผม นะหลวงพ่อพัดนะ นะมาดูด้านหน้านะฮะมาดูความสวยงามด้านหน้านะ เนื้อปากก้าลงยานั้นรายการที่สี่เลยนะรายการต้นๆนะนี่ครับ สวยมากครับเหรียญนี้ นะลายเสือนะครับ ลายเสือเหลืองนะครับ ขอบขอบดำนะครับผม นะลงยาจีวรสวยนะครับเหรียญนี้ ไม่ต้องไม่ต้องส่องกล้องก็ได้นะฮะ นะครับ ส่องใบหน้าหลวงพ่อนะดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับผม นะครับ เหรียญนี้สวยนะฮะสวยมาก นี่ครับ นะ ราชาพยัคฆ์นะครับผมเนื้อปากก้านะครับลายเสือนะฮะ รุ่นนี้ก็เคยรีวิวไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ นะตอนพระออกใหม่ๆเลยนะครับผม นะ นี้ผมก็ปิดมาอีกสองรุ่นนะฮะ ได้มาอีกสอง สองรุ่นนะครับ สี่เหรียญนะครับผมนะรุ่นนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะคลิปนี้นะครับผม นะฮะเดี๋ยว มารีวิวรุ่นอื่นดีกว่ารุ่นอื่นต่อดีกว่านะครับ